รอช้าเพียงใด ก็วันจะมา เกิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนพินและคนมนทา โอในยามนี้เพลินนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญ หมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนก็เชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานยินเสียงบรรเลง ดังเพลงขับขานสอดส่องกังวาน สาบสานจับใจ อ่าน้องๆร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะ เพลิดเพลินฤทัยฟังไก่ประสานเสียงกัน ดอกมะลิวันอวนพินและคนมนทา โอนายามีเพลินหนักหนาแสงทองนวลผ่องนภาแสนเพลินอุราสำราญหมู่มวลวิหกบินพกมาแต่รังนอนเฝ้าเชยชิดช้อนลิ้มชมบัวบานฟังเสียงบรรเลงดังเพลงประสานสอดส่องกังวานสาบสานจับใจ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณเอ่อ
ฮะ
ผู้ผู้อำนวยการฝ่ายการศึกษา
โอ้โหมาจากกระทรวงเลยใช่ไหม
ครับ
นั่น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 คุณแม่ถอนสายบัวอยู่นู่น
หลายคน คุณแม่ครับคุณแม่
นะฮะอยากจะฝากเนื้อฝากตัวอะไรกับท่านนี่ได้เลยนะ
เหรอครับ
ตอนเช้านี่แบบ
คือเป็นสมาชิกในวงเรานะไม่ได้มามาคุมลูกๆที่มา
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ไม่ได้มารับน้องๆคนไหนไม่ใช่ผู้ปกครองนะฮะ
ออกค่าย นะครับ จ้ะก็เสียงปรบมือให้กับพี่จ๋าด้วยนะครับคนใส่หมวกนะจ๊ะ
วู้ฮู้ และอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอ่ะที่ที่ที่อันนั้นอ้วนหรือท้องฮะ
อ๋ออันนั้นเขาท้องครับเขาไม่ได้อ้วนครับ
อ๋อท้องฮะท้องฮะนะครับ
ดูนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดสมมติว่าเกิดเขาหน้าเขียวๆนะฮะแล้วก็มีอาการบิดเกร็งนะครับก็ให้เราโทรตามรถพยาบาลด้วยนะครับแปลว่าเขากำลังจะคลอดแล้วนะครับ
อ่า อ่า โอ้ย เหรอฮะนั่นคือพี่กุลนะครับเสียงตบมือให้พี่กุลด้วยนะครับ
อ่าปรบมือให้พี่กุลด้วยนะจ๊ะ
ยังยังไม่ได้ยอมแพ้นะเดี๋ยวสองสาวมีอีกนะฮะเดี๋ยวต้องรอฟังต้องรอฟังนะครับ
ยังยังมีเยอะ อ่าต่อไป
อ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับเราฟังเพลงพระราชนิพนธ์แล้วก็เพลงเทิดพระเกียรติไปพอสมควรแล้วนะครับก็อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เด็กขนเครื่องไม่ใช่เหรอฮะ
เฮ้ยมันยังไม่ถึงคิวยกของมึงมาทำไมเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ เออน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเก็บเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตามอีกทีหนึ่งนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เห็น
งอนงอนไปแล้ว
อ๋อ เห็นเล่นคีย์บอร์ดงี้นะร้องได้ด้วยนะฮะ
ฮะ เอามาทำงานหน่อยทำงานหน่อย
เออเอออ้าวฝากเนื้อฝากตัวกับน้องๆนิดนึงฮะอ่ะเสียงตบมือพี่นินด้วยครับ
ครับสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ยนะท็อปเรายืนกันตั้งหลายเพลงก็ไม่เห็นมีเสียงกรี๊ดเลยว่ะ ทำไมพอมันมาหรือไงวะหรือต้องถอดเสื้อมาวะตามยุคตามยุค
แปลว่าหนังหน้าเราไม่ให้
เด็กขนของก็ร้องเพลงได้นะครับ <laughs> อ้าวใครร้องเพลงนี้ได้อ้าวขอเสียงหน่อยครับ
อะไรอ่ะที่เราไม่เห็นกรี๊ดเลยอ่ะเสียใจอ่ะ
อ้าวขอเสียงคนอกหักหน่อย
โอ๊ย
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรก
ที่เราได้พบกันโอ้
ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อย
อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
อ้าวอยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมันสูงสูง สายตาฉันชอบเธอ
สัญญาณว่าฉันชอบเธอ
แต่แล้ว
ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป
อ้าวขอเสียงหน่อยครับ
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลับ ปลอบใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไปฉันคิดว่าเธอนั้นมาเพียงคนเดียวเดินเพียงคนเดียว
อ้าว
ไม่คิดว่ามีใครอยู่แล้ว
สุดยอดมากครับ
เออ
อ้าวตบมือครับตบมือ
เฮ้ยมีตบมือด้วยว่ะนะครับ
โลกไม่มีความยุติธรรม
อ้าวรอบต่อไปช่วยกันร้องนะครับผม อ้าว
แต่แล้วฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป เออเออเออไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้แต่ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจ
ตัวเอง ข่มตาลงแล้วหันหลังกลั บอกเลยว่าไม่เป็นไร
อ้าว
คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆในอยากจะขัดใจตัวเอง
อ้าวรอบสุดท้ายนะครับ
ที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้วไม่อยากจะขัดใจตัวเอง ก้มตาลงแล้วหันหลังกลับ
ปลอบใจว่า
ไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป
สุดยอดมากเลยครับโรงเรียนนี้
อะไรอ่ะ
งงเลยใช่ไหมครับพี่
เอา
เดี๋ยว
ใกล้กัน
ยืนรวมกันด้วยก็ไม่ได้
โอ
เอาเสียงกรี๊ด้มาเสียงกรี๊ดมา
ขอบคุณครับ ขนลุกเลยทีเดียว
รู้สึกรู้สึกตรงนี้เลยว่าอยากมีส่วนร่วม
<laughs>
เอาเอาเพลงเมื่อกี้เลยได้ไหม
อะไรนะ
ฮะเอาเพลงเมื่อกี้เลยได้ไหม
ไม่ได้มีอีกเยอะมีอีกเยอะ
เหรอเหรอ ของเขาใช่ไหม
ของเขาของเขา
อีกรอบไหมพี่
นะฮะอ่ะน้องนั่งประจำที่ได้แล้วเดี๋ยวเลิกงานแล้วมาขนของเดี๋ยวพี่ตามนะ
โอเคครับเดี๋ยว เดี๋ยวไปคนคลองต่อ
อ่ะขอเสียง
อ่ะเสียงตบมือพี่นินด้วย
ขอบคุณ
พี่นิน
ครับ
ครับ
พี่นิน พี่นินจาพี่นินจาก็ชื่อพี่นินจา
อ่า นะฮะ
นะครับเขาจะผุบผุบโผล่เป็นระยะระยะ
ถูกใจไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกมาใหม่นะฮะ
จ้ะ
แล้วจะมีพื้นที่ให้หนูยืนไหมคะเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
นี่ฮะแฟนคลับ
ก็
น้องน้องจอยนี่คือแบบบัตรห้าสิบเลยนะ
จริงเหรอ จริงเหรอ
<laughs>
เอาเอาโบกมือให้พี่จอยหน่อยฮะฝั่งนี้ฮะ
ไหนไม่เห็นมีเลย
ดูมัน ดูมันเอาโบกมือให้พี่จอยหน่อยฮะ
อ้าว
น้องหันหลังไปอีกอะว่าแบบใคร
ดูมัน นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูบัตร สองพันห้าร้อย นะเอาโบกมือให้พี่จอยหน่อยครับ
เอ้ย
นี่ไง
ทำตัว
นี่ไง
ทำตัวคุ้มค่าบัตรมาก
นี่ไง เดี๋ยว
โอเค
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้
โอเค
เฮ้ย
โรงเรียนอะไรนะ เออเดี๋ยวนะแล้วตรงนั้นเทศบาลอะไรอ่ะ
<laughs>
เออ ห้องห้องเดียวกันไหมอะหรือว่าคนหรือคนละหลักสูตรวะ
เฮ้ย เขาต้องใช้จิตวิญญาณชาวร็อกในการปลุกเขาขึ้นมาเข้าใจไหม
อ๋อ
อ๋อ
ถึงช่วงของเขาก่อนตอนนี้เขาฟูมฟักพักพักก่อนพักชาร์จแบตชาร์จ
เดี๋ยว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 
อ่ะฮะอ่ะฮะ
เออ
แบตฮะฮะ
คือคือคนพันล็อกก็ต้องการสิ่งสาวๆป่ะ ไม่ใช่โฮ้
<laughs> เหรอ
อย่างเงี้ยมันก็ไม่อย่างนั้นป่ะครับ
อ่ะฟังเพลงดีกว่าเชิญพี่จอยจ้ะ
อ่ามาฟังพี่จอยครับ
อืมค่ะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหนโอ้ดีมากค่ะ ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมา มแค่ไหนดูทรมานจังเลยอะไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม เอาช่วยกันโห่หน่อย โห่ เอา อีกอีกอีก สุดยอด ดีงามค่ะ ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันท